เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมในเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota vios ครับ vios หนึ่งจุดห้า S นะครับตัว top นะครับคันนี้ตัว S รถปี สองพันหก เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย cc สมบูรณ์ เครื่องดีเกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำ สีมีเก็บงานบ้างนะครับ มีซีดมีด้านมีตำหนิบ้างนะครับ ตัวสีเก็บงานบางชิ้น เครื่องเกียร์ดีดิสเบรกสี่ล้อครับ ภายในสวยสะอาด เล่มเอกสารครบ ภาษีปีหน้านู่นเลยครับ ภาษี หกเจ็ด ภายในเป็นลายไม้ครับ เบาะสีครีม ลายไม้ ไมล์ดิจิตอลครับ คันนี้ตัว S Top ครับ รถพร้อมใช้เล่มพร้อมโอน ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถปี สองพันหก ครับ vios ปี ศูนย์หก เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท คุ้มๆครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สีสันยังสวยครับ แม็กสวยยางดอกหนาใช้ได้อีกยาวๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ